สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหาเข้า ไลน์ PC ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ลองรีสตาร์ทคอม1ครั้งนะครับ หากรีสตาร์ทแล้วปัญหายังไม่หายนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ ปกตินะครับ ถ้าคนที่เข้าไลน์ไม่ได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนมากที่พบเจอเนี่ยก็จะเป็นการล็อกอินโดยอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ และการใช้รหัสผ่านในตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองใช้การสแกน QR code ตรงนี้นะครับ ในการเข้าไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์ดูนะครับ หาก QR code สแกนแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตรวจหาการอัปเดตกันครับ ให้เราคลิกไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ และกดไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่เกี่ยวกับตรงนี้เลย และเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้หากเพื่อนๆยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ให้ลองนะครับ ลองอัปเดตตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ลองรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์1ที และเข้าไลน์ในลักษณะเดิมอีกครั้งนะครับ โอเคไหมครับ งงไหมครับ กดอัปเดตตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์1ที จากนั้นกลับมาเข้าไลน์อีกครั้งนะครับ หากทำแบบนี้แล้วไม่ได้จริงๆนะครับ อาจจะเป็นที่การอัปเดตของเรานะครับ แคกบางตัวอาจจะมีปัญหาเกิดไฟล์เสียระหว่างการอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆถอนการติดตั้งไลน์ถอนการติดตั้งไลน์นะครับ ตรงนี้กดปิดไปก่อน การถอนการติดตั้งไลน์ก็ให้ถอนถูกวิธีด้วยนะครับ ให้เข้าไปที่ Start ตรงนี้เลย จากนั้นกดไปที่ Control Panel นะครับ นี่เลย Control Panel เข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นตรงนี้นะครับให้ปรับเป็น Category นะครับ ตรงนี้เลย ปรับตรงนี้แล้วมันจะขึ้นว่านี่นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นโปรแกรมตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยนะครับ และกดข้างบนนี้อีกทีนะครับ นี่เลย นี่จากนั้นนะครับ ให้มาหาไลน์ตรงนี้นะครับ และทำการดับเบิลคลิกไปเลย ถ้ามันขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นในลักษณะเมื่อกี้ให้เพื่อนๆมาออกไลน์ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับไลน์มันจะค้างอยู่ตรงนี้ให้คลิกขวาแล้วก็ออกตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้ถอนการติดตั้งเลย นี่นะครับ ถอนการติดตั้ง รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ถอนการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้กดเสร็จสิ้นไปเลย จากนี้ออกนะครับ ออกตรงนี้เลย และให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับ จะพิมพ์ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Line PC เลย Line PC ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ลิงก์ line.me แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเว็บไซต์ของ Line โดยตรงนะครับ ให้มาดาวน์โหลด Line ตรงนี้เอานะครับ เพื่อป้องกันไฟล์เสียหาย แล้วก็ป้องกันการเข้า Line ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ให้มากดตรงดาวน์โหลด Line สำหรับ Windows ตรงนี้เลย จากนั้นให้รอการดาวน์โหลดสักครู่นะครับ โอเคนะครับ หากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย ให้ทำการกดติดตั้งไปเลย ติดตั้งตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดตรงดาวน์โหลดก็ได้นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ จากนั้นปรับเวอร์ชั่นเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษตามที่เพื่อนๆถนัดกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นภาษาไทยก็ให้กดโอเคตรงนี้เลย จากนั้นกดต่อไป ตกลง รอติดตั้งสักครู่นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ให้กดปิดไปเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไลน์ผ่านระบบของ QR code ดูนะครับ นี่เลยเข้าไป QR code จากนั้นกดเข้าสู่ระบบที่โทรศัพท์นะครับ และกดยืนยัน จากนั้นกดยืนยันตัวตนที่โทรศัพท์นะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะแก้ปัญหาการเข้าไลน์ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆทำตามขั้นตอนก็น่าจะได้แล้วนะครับสำหรับปัญหาที่เข้าไลน์ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆทำตามขั้นตอนแล้ว ได้หรือว่าไม่ได้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ